สวัสดีตอนเช้าจ้าทุกคน มาดูบรรยากาศอ้าวยายกวาดเสร็จเลยนะยายกวาดเสร็จยัง ไอ้ซิม กวาดไป
เช้า
พาดูยายซิมกวาดทำความสะอาดถนน คุณยายผู้ขยัน
กวาด มะม่วงมาล่วงกับพืช
เออ
เออ
นะคะดูนี่
ไอ้ห่า
ถนนบ้านนะนี่ คุณยายก็จะมาทำภารกิจตอนเช้าของแก
กิจวัตรประจำวัน
กวาด กวาดบ้านกวาดช่อง
กิจวัตรประจำวัน
ขยะใบไม้มันเยอะ
เปิดปะซะเหลือเกิน
ใบไผ่มันร่วงมากันเนี่ยมันก็เยอะ
เมื่อวานไม่ไปถ่าย ที่ไอ้นั่นโกนปูนกันนะ
ที่ไหน แง่ <laughs> กวาดปูนใช่ไหม
โกนปูนกัน
วันนี้ก็ทำงานกันใช่ไหม
ไป ล่วงจังเลย
เออ
ล่วงเยอะแยะหมด
การศึกษาหน้าบ้าน ต้นมะม่วงมันเยอะ ต้นไผ่ใบไผ่ยายก็จะทำ
ใบไผ่ใบอะไรหญ้า ทุกวัน
กิจกรรมยายซิมเขา
กิจการ ตรงนู้นเขาปุ้งกีไปยังไม่ได้ เอาว่า
โอ้ ไปมีปุ้งกีใช้ใช่ไหม
ไอ้นั่น เยอะแยะไปหมด
แมวมือเนี่ยเอา นี่ยังไม่คลอดเลยเนี่ย
นะ
ยังไม่คลอดเลยเนี่ยอ้วนตัวเป่งๆอยู่เนี่ย ดูนี่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยค่ะพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น เป็นวัดนะเป็นกองดินค่ะนี่กองดิน กองดินของโรงงานอิฐเขาก็ทำนี่ก็จะประมาณนี้ มา กับเบซิมเขา ว่าศาลพระภูมิพระเพิ่ม ต้นมะม่วง แต่เช้า ครับ บ้าน
เดี๋ยวจะปุกกีไม้นั่นสักหน่อย
พนัง ไปกวาดโอ้เรื่องมากวาดใหม่ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวปุกกีมาไอ้นั่น
ยายก็จะทำเองอย่างนี้นะคะทุกวันนั่น ตื่นเช้ามาก็มาออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
กวาดใบมะม่วง ทำความสะอาดบ้าน ศาลพระภูมิ จะได้แข็งแรง เท่าไร70 กว่าใช่ไหมยาย
ฮะ
อายุเท่าไร70 กว่าแล้วใช่ปะ
74
74
74
โอ้ไม่นี่74 นะยังแข็งแรงนะเนี่ย
74 อยากจับ
ยาย ก็สวนผักเล็กๆค่ะ ปลูกไว้กินไว้กิน หมดไป ไปแกก็เก็บของแกไป จะวัดของแก ทำกับข้าวกับปลา ภูเขา ถนนหนทาง มะกรูดมาเกิด ใครวะเนี่ยเอาหมาก็ไม่หลบรถเอา ต้นมะกรูด ประจำวันค่ะ สวนผักเล็กๆมาดูธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเหรอ